Now sun the full moon. Yeah สวยงามไหมคะทุกท่าน พระอาทิตย์กำลังทรงกลดค่ะ สวยงามเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ พระอาทิตย์ทรงกลดค่ะ งามไหมคะกำลังสวยงามเลยค่ะอุ้ย very nice the sun. วันนี้เป็นวันราหูนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านเห็นนะคะ วันนี้พระจันทร์ทรงกลดค่ะ โอเค เริ่มวงอยู่ โอเคค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ ความงามของพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ทรงกลดโอเค very nice beautiful today day for amazing yay สวยไหมคะ
Roger hasn't left Angela and Lorraine anything. Roger hasn't left Angela and Lorraine
Yeah,
anything.
That's interesting.
We sold them now, Richard.
สวยงามค่ะ
Lorraine said, I mean, she don't speak to him now.
วิวรอบๆก็สวยงามนะคะ
Lorraine said, "You're not even
แล้วก็มีพระจันทร์อีกสองอันหนึ่งอยู่ข้างล่างค่ะ นั่นก็คือหัวของอลันนั่นเองอันนี้พระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์ทรงกลด The sun.
And the thing is,
Very nice.
Whoever your children, it is, it's horrible. It's absolutely vile. I don't know.
Yes, very good.
I just don't
Cover all our law.
You know, he's
สวยงามมากเลยค่ะ
Fred gets
นานๆกว่าเราจะได้เห็นสักทีนะคะ มันไม่ได้เห็นง่ายๆเนาะ
He's never left.
วันนี้เป็นวันราหูอมจันทร์ค่ะ วันนี้เป็นวันพระราหูนะคะ
All those years.
ค่ะ ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะงามมากเลยค่ะ
But I'm sorry. I'm sorry. If Roger couldn't say, "Well, for those units I owe you that," then
โอเคค่ะ
I really
นะคะทุกท่าน
I don't, well, I don't care.
ท่านได้เห็น โอเคค่ะ
Not yet, no.
Very nice happy day today.
But the two children.
They're making a noise, aren't they?
โอเค very good today. อ้าวเห็นหน้านิ่มด้วยไหมคะ โอเคค่ะ นิ่มก็เป็นลา วันนี้ก็สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะชมพระจันทร์กำลังพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์กำลังงามเลยค่ะ
Yeah, because your mother always said that. Oh, God, she used to go on
ความงามของ
Looking at the sun then.
Yes, that really good for the sun. Yeah. Okay. Okay, everyone, happy time. Bye bye. Come.
Bye.